กินปูต้องกินกันเชียงปูใช่ไหมทุกคน
พออะไรแม่ แล้ว
ดูให้หน่อยดูเซรั่มดู โกโก้ชาเขียวด้วยอะไรเงี้ย
ส่งฟรีนะ
อ๋อส่งฟรีค่ะทุกอันยกเว้นยาสีฟัน ยาสีฟันมีค่าส่งทุกคนแต่ว่า
ดูเยอะมาก
ผลิตภัณฑ์อื่นส่งฟรีนะคะทุกคนอ่ะปอกกี้เอาแม่ว่างไม่นิเด้อ
เอาแม่
แม่ลุงขอบคุณมากนะคะ กดคูปองได้ส่งฟรีนะคะทุกคนขอบคุณที่มาแจ้งข่าวกันค่ะ ทุกคนวันนี้จะมีเมนูพิเศษให้ยูริกินตอนเย็น ป๊อกกี้ไปสุราษฎร์ด้วยค่ะไปกัน3คนนะคะ เป็นป๊อกกี้เป็นแซมมี่แล้วก็น้องยูรินะคะไปสุราษฎร์ธานี ขอบคุณนะคะ มีค่าส่งก็สั่งอ่ะโอ้ยพี่วันน่ารัก ขอบคุณพี่นิตยานะคะ ขอบคุณเลยค่ะเดี๋ยวเย็นนี้ จะเป็นปาร์ตี้ขอบคุณน้องยูริ ปาร์ตี้กัน3คน <laughs> ทำกับข้าวกินที่บ้านบอส3คนค่ะ
ใช่
เป็นการขอบคุณน้องยูริและบ้านฮาร์ด พี่ชนิชาเป็นบอสสุดมากเลยอ่ะ แม่เซมฝากขอบคุณพี่ชนิชาด้วยนะคะพี่ฝ้ายพี่ชนิชาแล้วก็พี่สาวนะคะ
ยาบ้านทางดูดิ
ใช่ค่ะ เป็นเมนูน่ารักน่ารักเพื่อสุขภาพเย็นนี้ทุกคนที่บ้านบอสเดี๋ยวแม่จะทำให้บอสกินนะคะเอ้ยให้ยูริกินพะนะให้บอสพะนะปกติบอสอยู่ตอนนั้นก็ทำให้บอส
เอาไปดูเลย
สามคนนี้ต้องไปด้วยกันพระโอรสกับแม่นมพระพี่เลี้ยง
เล่นนะครับ
เบน
ครับ
บอสให้พักงานก่อนค่ะเพื่อรักษาตัว
ขอบคุณนะ
เพราะตอนนี้ได้ยามากินเยอะมากนะคะก็เลยให้น้องแบบ restart แล้วก็ refresh ตัวเองแล้วค่อยกลับมาทำงานใหม่เพราะว่าเป็นการติดเชื้อในกระเพาะนะทุกคนได้ยาฆ่าเชื้อมาเต็มไปหมดเลย เลยไม่ได้กินข้าวอันข้าวเจ้ากินได้อันนี้
เป็นเหนียวนะแม่
น้ำทะเล เดี๋ยวเราจะอยู่นี่กันยาวๆนะคะทุกคนแม่ให้น้องดีดกีตาร์ให้แม่ร้องเพลงด้วยนะคะ เลิศ เอาเลยบอบักหลาห้องมือนี่
ได้ครับ
บ่าวกล้องคลอดลูกแล้วหล่อเหมือนพ่อเลยแม่ใช่ไหม พอแล้วคนรอสั่งแล้วค่ะแม่อุ้ยขอบคุณมากนะคะ ขอบยาสีฟันของฟินเดนเนี่ย ตัวนี้เหมือนเราแบบออกมาจากคลินิกทำฟันเลยเหมือนหมอเคลียร์ช่องปากให้เราเนี่ยนะคะนอกจากมีฟลูออไรด์มีสารสกัดที่เป็นธรรมชาติด้วยนะคะแล้วก็ลดกลิ่นปากทำให้ฟันขาวขึ้นป้องกันฟันผุเหมือนเราใช้น้ำยาบ้วนปากอะค่ะทุกคนอันนี้เลิศอันนี้ยาสีฟันของบอสค่ะ ส่วนกาแฟโกโก้ชาเขียวใครที่มีปัญหาเรื่องขับถ่ายไม่ตรงเวลาแล้วก็อยากจะควบคุมน้ำหนักตัวเอง แม่ไม่ได้บอกนะว่าทานเราจะแบบเบาลงเบาลงเบาลงเยอะแต่ว่าอันนี้คือเราสามารถควบคุมการถ่ายขับถ่ายได้แล้วก็ควบคุมน้ำหนักตัวเองและจำกัดเราสามารถ manage ในเรื่องของการรับประทานได้นะคะทำให้เราสามารถดูแลเรื่องน้ำหนักเราได้นะคะกาแฟโกโก้ชาเขียวส่วนเซรั่มโตเกียวนี่ แม่ทาให้ยูริทุกครั้งก่อนแต่งหน้ายูริเลยรวมไปถึงบอสนะคะแล้วก็แม่เองก็ใช้หน้าก็ใสขึ้นค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะท่านผู้ชม
เอาน้ำมาด้วยพวก
แม่ขวัญเรือนฝากบอกงบ 3,000 มือนี้เอาให้หมดนะคะอุ๊ยขอบคุณแม่ขวัญเรือนด้วยนะคะ ยูริ
อะไรก็ครับ
แม่ขวัญเรือนเลี้ยงเข่าเข้าในนี้มือนี่
คุยขอบคุณหลายๆครับ
อุ้ยนะอุ้ยขนาด
<laughs>
เพื่อนก็อยู่ระยองอันนี้ระยองนะครับตอนล่าสุดก็
ที่ไปบ้านฉางใช่ไหมอ๋อโอเคอุ๊ยขอบคุณแม่ขวัญเรือนด้วยนะคะ
แม่น
ใช้ทุกอย่างแล้วจ้ะแม่แซมเลิศ สวัสดีจ้าพี่คำแก้ว
แม่เรากินนี่ไม่หมดเข้าไปกินตอนเย็นต่อของวันนี้
ตอนเย็นก็ต้องเป็นมื้ออันพูดแล้ว ซ้อมสคริปต์ก่อนจัง เฮ็ดนักกิจไปน้ำให้บักลาซ้อมสคริปต์ไปน้ำ
เออ ไลฟ์สดไปเล่นมา
ทานให้อร่อยนะคะขอบคุณนะคะ รอดูเมนูเย็นเมนูเย็นเลิศพี่บูนเมนูเย็นเลิศ
ซอยจูต่อเลยเดียว
นี่ ฝากเก็บอันนี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ครับ
เพิ่งออกจากพี่แม่เดี่ยวมาหาแม่ขอบคุณค่ะ
ไว้หอน
FC ตุรกี react เพลงยูริใช่เป็นตอนนี้มีแบบว่ายูทูบเบอร์ชาวต่างโอ้ยยูทูบเบอร์พนะเขาไม่ให้พูดคำว่า YouTube นั่น <laughs> มีแบบว่าทางช่องต่างชาติเขามา react เพลงยูริด้วยเลิศเลิศทุกคน
เอาข้าวหูเหลืองอยู่บ่
แม่เซซอยจุให้บลากินที <laughs> อุ้ยอยากกินซอยจูอยู่นะ
หนูเคยกินแล้วหนูกินไม่รอดเลย อยากลองกินได้ไหม พอรอดค่ะ มันฮ้อนมากอยู่เลย <laughs>
เป็นไปอยู่แล้วเพราะว่ายิ่งไปเกมวี่ตาย เบิ้งบักลากินไปข่อยก็ยิ้มไปน้ำนะ น้องกินข้าวหมดจานแล้วทุกคน เลิศเลิศ
น้ำมันกินข้าวตั้งแต่เช้านี้ไง
เมื่อเช้านี้แม่ลงไป ชมเบรคฟาสต์ตอนเช้าก็เลยได้กินแซนด์วิช ไอ้ ปกกี้แล้ว
ได้อยู่
ทำสเต็กพะนา มาเด้อแม่บุญกำลังตำถาดอุ้ยแม่แต่แซ่บแท้ <laughs> มีมาพิษณุโลกบ้างไหมเดี๋ยวแม่แซม
มี
ไอเดือนกุมภาใช่ไหม
กุมภาหรือเปล่า
เดือนกุมภามีพิษณุโลกแล้วก็มีพะเยาค่ะทุกคน ใช่ไหม
ใช่ไหม
ต้องติดตามทางเพจค่ายเราลงตารางไปแล้วนะทุกคน
ลงไปแล้วดิ
แต่มันจะมีงานเพิ่มเติมและงานแทรกกัน อาจจะได้กลับขอนแก่นอีกทีหนึ่งก็คือวันที่23บินมาลงดอนเมืองมาแล้วก็มาเอารถที่บ้านบอลแล้วก็จะกลับขอนแก่นเลยนะคะทุกคน บอจ้าแม่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ <laughs> เมื่อคืนแม่แซมเทน้ำใส่เตารีดทุกคนก็มันเป็นใสๆแม่แซมก็อ่านคิดว่ามันเป็นเตารีดไอน้ำ บัดไดแท้มันเป็นเตารีดปกติทุกคนน้ำก็ไหลออกโจ๊กบัดหนึ่งทุกคน อ๋อแอฟฟ้าแอฟฟ้าโอเคเจ๊ไก่ ไม่ให้พูดคำว่า Facebook ก็แอฟฟ้าโอเคค่ะ โอ้ยอย่าหลอดแม่แซมเมาหลายแม่แซม รอที่พิษณุโลกได้เลยนะคะคุณแม่น้องภูผา
อิ่มแถบแบบนี้
กินอะไรอีกไหมจ๊ะ
อิ่มมาก
สั่งยาสีฟันขอบคุณนะคะ อยากไปแกะกุ้งให้รีจางพี่เล็กมาเร็ว ยูรีอร่อยไหมกุ้งพะนะ
อะไรครับ
นี่ไงไปเนี่ย
เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศริมหาดริมทะเลมาฝากนะคะทุกคน ถ่ายรูปน้องสวยๆก็แม่แซมเป็นคนชอบถ่ายรูป เดือนหน้าเจอกันวัดดอนใหญ่คลอง8ได้เลยค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านอย่างจ้าจะได้ไปกินตาม เป็นอยู่หาดแสงจันทร์มันจะไม่ค่อยมีร้านทะเลริมอันเนี้ยแต่ว่าแต่อันเนี้ยมีหนึ่งร้านคือชื่อร้านปูซีฟู้ดเพราะว่าอยู่ถัดจากร้านเนี้ยมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นร้านกาแฟเป็นคาเฟ่แบบแบลแหมทุกคน ก็เลยว่าเดี๋ยวอยู่นี่ละเดี๋ยวอาจจะให้น้องไปแบบนั่งชิม แบลแล้วก็อ่าน ฟังดนตรีเนาะ อุ้ยดีกีตาร์ริมหาดเป็นตะเลิศอยู่เดี๋ยวเนาะ
อืม
ให้ยูริอันกินปูคนทุกคน เอาพี่ป๊อกกี้ อุ้ยขอบคุณทุกคนที่สั่งนะคะสั่งกาแฟเรียบร้อยกำลังคิดอยู่ว่าจะสั่งกาแฟเพิ่มขอบคุณค่ะพี่พนิพา สั่งเซรั่มแล้วโอ้ยขอบคุณนะคะพี่จนา จัดสักเพลงริมชายหาดได้เลยทุกคนเราจะไลฟ์กันยาวๆวันนี้อัน เว่ากัน ไลฟ์กันนานๆ มีเพลงใหม่ด้วยนะวันพรุ่งนี้มีเพลงใหม่หลายเพลงเลยที่ น้องไม่เคยร้อง ยาสีฟันหมดพอดีโอ้ยได้เลยขอบคุณนะคะ มาเด้อมาเด้อมากินข้าวกันค่ะทุกคนมากินกุ้ง กินอยู่พี่พูนแกให้ลูกเจ้าของก็กินน้ำอยู่ค่ะ
มันอิ่มแล้ว นี่ไงเขาโอนมาให้
อุ้ยหอยแครงอร่อยจังอ่ะ
ไม่เหมือนที่เขาโอนมาแล้วหรือเปล่า
มี3เครื่องปั่นวิว2เครื่องอีกเครื่องนึงมาดูไลฟ์นะคะทุกคน สวัสดีค่ะบอสโนตบอสโนตสั่งเซรั่มไปแก้หน้าแร่ไหมคะ ทบ2ลูกอีสานเมื่อคืนเราก็พูดเพลงนี้อยู่เนาะ
แม่นครับ
เมื่อคืนก็ list อยู่นะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวช่วงบ่ายให้แดดร่มๆแล้วก็จะขับรถกลับกรุงเทพกันค่ะทุกคน ไปวันนี้ไปนอนที่บ้านบอสนะคะ บอสโน้ตน่าจะให้ศิลปินโตเกียวใช้ก่อนศิลปินโตเกียวใช้ทุกคนยกเว้นน้องเบนน้องเบนยังไม่ใช้ทุกคน <laughs> ทุกคนบอสโน้ตน่ะตอนนี้เดี๋ยวแม่แซมจะเมาบอสโน้ตให้ฟัง
อยากไปอ่ะ
บอสโน้ตไป take course เป็นดีเจทุกคนเพราะว่า
เนี่ยว่ะ
บอสโน้ตอ่ะชอบ scratch แผ่น เขาสามารถเป็นดีเจได้เลิศมากเดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวดีเจที่มานี้แต่จะตกงานกันแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าบอสโน้ต scratch เลิศมาก <laughs> แต่งหน้าเกินเบอร์ไปสาวเฉดสี แม่ส่ง location มาหน่อยจะตามไปตบ <laughs> บอส จริงๆทุกคนคือไปแบบ take course กับดีเจคนนี้แบบเลือดแห้งเด้ทุกคนแบบว่าไปเลี่ยนการ scratch แผ่นมาหัวเพิ่น scratch แบบ ไปถึงเลเวลได้แล้วจะไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวบอสโนสามารถรับงานเองได้เลยหรือยังอะไรอย่างเงี้ยยูริตบแม่แซมให้บอสโอน 1,000 ยูริทำทาตบกันเดี๋ยวเขาแบ่งกันพุละ500เร็วๆ
ก็ได้
เพลงเสียงแคนจากแมนชั่นใช่แล้ว
มันนอนต้องบัง เอาสแครเจนเด้อ
จริงๆ พี่โน้ตน่ารักมากทุกคนเป็นพี่ชายที่แสนดีเป็นบอส เป็นเหมือนบอสอีกคนของเด็กๆโตเกียวเรานะคะ support พวกเราทุกคน เอาอันนี้ชมนะเนี่ยอันนี้พูดเรื่องที่ดีนะเนี่ย
แล้วนางเบียร์ปากแล้ว
แล้วก็สิเบ๊ปากให้เข้าเด้ แม่จริงใจไหมนี่จริงใจไหมนี่อยู่ ไม่ต้องมา ตดหัวแล้วรูปหลังนะ <laughs> พี่โน้ตตอนวันนั้นตอนพี่โน้ตออกไปแล้วอ่ะแม่แซมก็ชมพี่โน้ตเด้อเขาพูดแบบเลิศ ขอบคุณนะคะพี่ทัชโนขอบคุณมากที่สั่งยาสีฟัน อันนี้นี่ทุกคนกาแฟโกโก้ชาเขียวยาสีฟันและเซรั่มส่ง location มาด่วนพี่โน้ตมาเลยค่ะหาดแสงจันทร์เร็วๆพี่โน้ต
มาส่งมาอยู่ขอนแก่น
เมื่อคืนน้องยูริมีงานเดี่ยวที่จังหวัดระยองนะคะที่โรงแรมฮอลิเดย์อินแล้วก็ เป็นงานปาร์ตี้ปีใหม่ของซิงเกอร์ภาคตะวันออกนะคะแล้วก็ อยู่ระยองค่ะ
อิ่มจัง
แล้วก็วันพรุ่งนี้จะมีงานคอนเสิร์ตที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเดี๋ยววันนี้เราทีมงาน3คนจะไปนอนกันที่กรุงเทพแล้วก็จะบินวันพรุ่งนี้เด้อ ใช่แล้วพี่จอยตอนนี้อยู่ที่ระยอง อยู่ร้านเจ๊ปูค่ะ อยู่ศรีราชาไปไกลๆค่ะแม่อ๋อ อุ๊ยทำไมหอยอร่อยจังเลยอ่ะ ทีมงานแม่นมนะ กดสั่งอุ้ยขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากเลย น้องยูริไปเที่ยวครับ เดี๋ยววันนี้จะพาน้องยูริเป็น one day trip with ยูรินะ เดี๋ยวมาถ่ายรูปริมหาดแล้วเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นป่าชายเลนกันนะคะ จะเป็นระหว่างทางกลับ เพราะว่าวันนี้เรามีนัดซ้อมสคริปต์แล้วก็นัดซ้อมคิวกันตอนเย็นนะคะ แล้วก็ทานข้าว ยูริกินอีกเร็วกินเยอะๆพอกินไม่ขอนั่นอยู่นี่
อิ่มแฮงครับตอนนี้แต่มันแซ่บครับ
ก็มาหลายเถอะ
เสียดายพี่จินตนาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมีโอกาสมาที่นี่อีกอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราจะแจ้งกันเด้อ
ขนมวุ้นไม่ทานแก้เผ็ดสักกล่องไหมแซ่บแซ่บเลย
ไป เอาวุ้นไหมยูริ
เช็ดมาไม่ไปกินจากกล่องบอ
กินบ้าง อยากกินบ้าง
เดี๋ยว
ไม่อร่อยเค็มได้ผลนี้
อี อิ่มแล้ว
เอาอันกะทิก็ได้ค่ะหนึ่ง
เป็นวุ้นกะทิทั้งเบิดแตกต่างที่ความสวยงามแต่รสชาติเดียวกัน กรอบนอกนุ่มในบ่แซ่บบ่คิดเงิน
เอาสีขาว
เอาสีขาวเอาจักกล่อง
จากจักบาทค่ะ
กล่องละ25 100ได้หากล่องบ่แซ่บบ่คิดเงินก็ยังมา
โอ้ยมันหลายโพด
เอากล่องเดียวก็ได้ครับ
เอากันเดียวก็ได้ค่ะเดี๋ยวเอามาให้รุดยูริกินล้างปากอันป๊อกกี้เงินอยู่ในกระเป๋าแม่สีขาวไอ้สีเหลือง แป๊บนึงนะคะ
อ๋อกำลังไลฟ์สดอยู่ติ
แมนค่ะ
อ่า
เป็น
ปักหลากำลังเป็นบาวพะนะยูริไปเวียดนามรีวิวเวียดนามหน่อยสนุกไหม
เนี่ย
เวียดนามก็ม่วนอยู่ครับผมแต่ก็ มันเป็น
อากามาแต่ใส่คือบ่อีสานนี่
มาแต่ขอนแก่น
ขอนแก่น
โอ้มันแดนหมอลำแต่
ค่ะ
เนี่ย
แมนค่ะ
มิตรหมอแคนแดนหมอลำ
เออ
เป็นตะล่ำมวนอยู่เด้เนาะ
ม่วนเหรอ
ละมวนค่ะ
อ๋อเฮาก็เป็นคนมักหมอลำเหมือนกันนะ
<laughs>
ปกติเฮาสิแต่งเพลงเด้เฮาเป็นคนมักแต่งเพลง
แจ้งให้ได้ด้วยครับ
นะ
อันนี้ก็ศิลปินกับศิลปินมาแล้วนะ
เออ
อันนี้ก็ศิลปินด้วยนะ
เป็นคนจังหวัดใดค่ะไอายเป็นคนไหนค่ะอ๋อคนชัยภูมิบ่
ที่จริง ชัยภูมิครับ ที่จริงเนี่ยที่จริงเนี่ยเฮาลองลง
พี่บอก
TikTok ก็ได้เด้แม่นบ่ นั่นบ่
ครับ
แมนค่ะ
ลองลงตอนนี้ได้บ่นะ
ได้ครับ
<laughs> ได้ค่ะ
เพลงเฮาเองเด้เฮาแต่งเองบ่มีคำว่าลิขสิทธิ์ผิด
<laughs>
จะหาเงินเหรียญบ่มีเหรียญหาสัก5 บาทได้ติบ่เลยครับ
เอามาอีกกองนึงก็ได้จะได้เป็น50 บาทเท่า50
ก็ยังว่าบ่มีเงินเหรียญทอน บ่เป็นหยัง
ข้าสั่งกระตองลดราคาให้
เออเออ
เออแม่นถูกต้องแล้ว เอาแค่60ไป
อ๋อขอบคุณค่ะ เป็นบอกคุณพี่แล้วใจดี
เพื่อน เป่าเรื่องเพลงก่อนเพราะว่าเขาเป็นคนมาเพลงวันนี้เห็นตัวไล่สดล่องลงใส่ได้บ่นะ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องผู้มีรถมีเรือ
<laughs>
อัน เพลงซื้อเพลงว่า สาวหนารถแห่อันนี้สิออกเป็นแนวหมอลำ แล้วก็มีเพลงกัน
จ้า
เอิ้นเขาว่าแฟนแล้วใช้คำแทนเอิ้นได้หยัง
เออเลิศ
แล้วก็เพลง ฝากลมถามใจ
โอ้ยสือเพลงม้วนมวนพอ
สิเอาฟังสิฟังเพลงใด
เพลงไหนก็ได้คุณพ่อลองเลย
เอิ้นเขาว่าแฟนใช้คำแทนเอิ้นว่าหยัง
คุณพ่อว่าคุณพ่อลองอันไหนแบบเด็ดสุดคุณพ่อลองเลยค่ะ
เอาเพลง เอิ้นเขาว่าแฟนแล้วใช้คำแทนเอิ้นอ้ายว่าหยัง
โอเคครับ
พี่น้องฟังพอลองเพลงเด้อ
ลองเบิ่งครับ เจ้าเอิ้นเขาว่าเป็นและใช้ คำแทนอื่นอายหยัง คนที่ดูแลที่แค่เจ้าทุกอย่างเจ้าเอิ้นอีหยัง ละน้องลา
เลิศ
ถ้าอื่นพี่ชายหลายคราจำได้ที่เราทำมา มันเกินเลยพี่ชายแล้วล่ะ หรือว่าเอิ้นผู้ สำรอง
เออเออหัวสำรอง
เล
ตำแหิน่งมือสองอายลองขึ้นแล้วบ่ใช่
ศ
ความเหงาพุ่งตามหัวใจ จุกจนห้องให้รู้ตูนเจ้าของก็เสียใจเสียหลัก เมื่อถูกคนรักผลักเป็นตัวสำรองตำแหน่งอายคือผัวมือสองตำแหน่งตัวน้องคือนางสองใจ
อุ้ยเลิศ
เจ้าเอิ้นเขาว่าแฟนหรือใช้คำแทนเรียกกันที่รัก
เอาวันเดอร์
ตัวอายนั้นคงประจักษ์ ว่าสายแนนรัก นั้นคงถึงที่สุด ไปดีซาเด้อให้สมที่เธอเลี่ยงหนทางชำรุด กินอยู่กับอายหลายครั้งสะดุด
เราเป็นกันนักร้องมา
คงดีที่สุดถ้าเธอเปลี่ยนแฟน เอิ้นเขาให้คักคักอื่นสุดที่รักกะบ่ว่าหยัง เอาแค่นี้ครับ
คนดามวนแห้งคนดามวนแห้งมวนแห้งมาสั่น
มวนเด้ อ
ทำนองม่วนครับ
เด้อ <laughs> โอเคบ่รบกวนแล้ว thank you หลาย
คุณพี่อยู่แถวนี้เหรอคะอยู่แถวหาดแสงจันทร์นี่เหรอคะ
งานขายบุญอยู่แถว
อืม
มื้ออื่นกับสิมีความประกาศหาเจ้า
โอเค
แม่น
ขอบคุณหลายๆให้ร่ำให้รวยสุขภาพแข็งแรง
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้ายภูมิพาเพลินเด้อซื้อเพจซื้ออันนั้นน่ะ
ไอ้พุ่มผ้าเพิ่นซื้อช่อง
ซื้อช่อง
ทิกตอกบ่
ไอ้พุ่มผ้าเพิ่น
เอามันด้วยนะ
แล้วแต่งเพลงเลือดอยู่ดีล่ะ อีนี่เราแต่งเพลงเองเลิศๆขี่มอไซค์ไปแล้วทุกคน
ขี่มาไม่น่ากลับไป
ขี่มาแล้วก็ห้องเพลงให้ฟังแล้วก็ไปซื่อๆนี่ทุกคน เป็นจังหวะโบบามาก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว เลยเนี่ย
มวนอยู่ทุกคนอัน เนื้อเพลง
เออเขาอ่ะ
นั่งเลือดอยู่ หัวมือสองหัวหยัง
เออ เขามา
<laughs> คุณพี่แกน่ารักมาก
เออ
เอาน้ำอีกไหมเอาอีกอยู่เนาะ
เอาน้ำเนี่ยนะฝากไป
เออน้ำเปล่าเรามีอยู่โอเค
ตะเลิศอยู่
นกยางมันเศร้าอยู่นะ
เอามากินซะหน่อยเอาอ่านกินกุ้งเอา
ไม่มันไม่กินกุ้งหรอกนี่
เออเนาะ
ไม่ได้กินเขาได้ไหมลืม
ลองกินเขา
อิ่มเดี๋ยวนั่นก่อนนั่นอิ่มเลย แล้วหนาสิมักล่ำมีพรสวรรค์อยู่ค่ะแล้วแต่งเบ้งเอง
เพราะฉะนั้นพวกมันถึงได้หามาเพื่อเลย
แล้วก็มาลองถือกหมองข้างอีหลี งงมากค่ะ อยู่ซื้อก็ได้กินวุ้นแล้วก็ได้อันลองเพลงลดค่าวุ้นให้พร้อม10 บาทเพราะบ่มีเงินทอน
รักได้ลองถือเพลง
เขาบอกว่าชื่อช่องภูมิพาเพอ
ภูมิภาเพื่อนเหรอ บาภูมิภาเพื่อนหรือบาภูมิภาเพื่อน
บาภูมิพาเพิ่นอย่างนี้แหละค่ะ ลองเพลงให้เราลองฟังอีหลีค่ะ
เอามาให้ว่ากินนั้นเลย
มี3เพลงที่แกบอกน่าจะฟังทุกเพลงแต่แก แว่นมอเตอร์ไซค์ไปแล้วค่ะทุกคน
เออแล้วมาไหม
อิ่มแล้วติลูกพะนะ
ยิ้มแล้วครับ
วันนี้เรามาเต้นกูว่าไงแท้
ยูริกินแล้วค่ะ
รอบนี้เรามาเต้นอยู่กูว่าไงแท้รอบนี้
ยูริกินกุ้งเร็ว กินหลายๆ
เออว่าอิ่มแล้วแม่เอาไว้แล้วแล้วก็บอกว่าผมจะอ้วน
กินเผื่อเลยครับได้เลยค่ะพี่ฝ้าย